อ้าวเป็นไงกว่าจะตามตัวได้
นี่เรียกมาทำอะไรเนี่ย
มาเล่นเกมทั่วประเทศ
นี่เรียกจากบ้านต่างจังหวัดมาเพื่อเล่นเกม
เอาแน่นอนเอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาป่ะ
อ๋ออ๋อ
รุ่นเดียวกันหมดเลย
โอเคโอเค
อันนี้
เล่นอะไรวะ
เล่นเกมเศรษฐี
อ๋อที่เขาเล่นกันเหรอ
เออเล่นกันทั่วเนี่ยโหลด
ปัญญาอ่อนแล้วมันเล่นไม่ได้เครื่องนี้นี่เลยกูมีนี่
อ้าวมึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
มามามา
มาแจกตังค์มา
นี่ตัวนี่ตัว
สีแดงเล่นไป
กูแล้วกันกูแล้วกัน สิบเอ็ดบุรีรัมย์ว่ะ
สิบเอ็ด
ได้อะไร
บุรีรัมย์เป็นโค้ชคนที่สองจ่ายตังค์มา
มึงตกของกูมึงต้องให้กู
โง
มึง่ โง่ปะเนี่ยเคยเล่นปะเนี่ย
โง่ตากูแล้ว อะไรวะ
นับนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เท่าไหร่ ติด
ติดคุก
เฮ้ย
คุกว่ะ
ติดคุก
แล้วกูทำไงอ่ะ
นั่งรอไป
มึงอยู่เฉยๆไปคนอื่นเขาเล่นกัน
โอ้โห
ไปตังว่ะ
มีแต่ได้กับได้
ได้ก็
อะไรวะ โอ้ เงินก็ไม่ได้จังหวัดก็ไม่ได้ช่วงมาไหมเนี่ยไกลที่หายเลย
อ้าวรู้ได้ไงว่าไม่ได้เงินจริง
เชี่ยอลาดิน
ไม่ใช่ถ้าอยากได้เงินนักแล้วก็ติดตามชมได้เลยในรายการเศรษฐีสี่ภาค
เอาคุยกับใครวะ คุยกับใครวะ เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยมาจากไหนคุยกับ
บ้า
ไปก็ไม่รู้
ใครเนี่ย
เอ้าไปไหนกันนะ